เดี๋ยวเชิญน้องนุชเข้ามาด้านในถ่ายรูปกับ backdrop เลยค่ะ
น้องรถเชิญเลยค่ะ คุณแอนมาแล้ว ตอนนี้ ระวังคุณแอนระวังหูดับนะคะ ระวังหลอดลมอักเสบนะเธอ
เบาไปหรือเปล่าเสียงกรี๊ดอ่ะ
อันหนึ่งสองสาม อ่า
ยุงขึ้นด้วยนะ
นะ
ไม่ธรรมดา
อ่าวัยรุ่นนะไม่ค่อยไม่ค่อยห่วง
ทำไมอ่ะ
ห่วงคุณแม่
ระวังรถเอาไปรับประทานนะลูก สวยมา
เชิญครับ
ก
คุณแอนมิตรชัย ถ้าพูดถึงความฮอตของเธอไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะคุณแอนมิตรชัยในต่างแดนไม่มีใครไม่รู้จักเธอโดยเฉพาะแดนภารตะสาวแอนโด่งดังเป็นพลุแตกสุดๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของที่นั่นเลยจะหยิบจะจับอะไรก็โอ้โหเป็นที่น่าสนใจเพราะความสามารถบวกกับความเซ็กซี่งานนี้ไม่ยากแอนจะกลายเป็นดาวเด่นดาวดังที่นั่นค่าตัวบอกเลยว่าโอ้โหสูงลิบลิ่วเลยทีเดียว และยังไงก็ตามเธอจะเซ็กซี่โกอินเตอร์ ไปอีกนานแค่ไหนและเป็นประเทศอะไรบ้างก็ติดตามชมต่อไปสวยมาก
ถ้าดูเป็นแดนภารตะมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะเนี่ย สงสัยไปซึมซับความเป็นภารตะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
สวยมากอ่ะ
สวัสดีนามัสเตนะคะ
สวยจริงๆ
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะที่ยังนึกถึงแอนแล้วก็ให้รางวัลนี้กับแอนแอนกลับมาจากอินเดียวันนี้เพื่อรางวัลนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าแอนมีเตรียมงานที่จะไปโชว์ตัวที่แคนาดามกรานี้ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆแล้วก็เพื่อนๆดาราทุกๆคนด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปีใหม่นี้ก็แล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแล้ว
โอ้โห ยิ่งดูในทีวีดูดิ เหมือนคนอินเดียเลย
ใช่ค่ะที่สำคัญที่สุดนะคะ เธอได้รับรางวัลนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ติดตามมิวสิกวิดีโออยู่นะคะ เป็นแฟนคลับ เป็นแฟนคลับ
ไอ้ยะดูแล้วเปิดดูประมาณโอ้โหกดไลค์เพียบ
ชอบ เราเป็นหมวยที่ชอบแขกนะ
Superstar, I'm a superstar, like a superstar. I'm a superstar, yeah, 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 yeah.
ด่า ชีวิตมันด่า
ออกตรงนี้เลยออกตรงกลางนี้เลย
นี้เลยออกตรงกลาง